เนาะลูกเนาะ อืม มันอ้วนท้วนสมบูรณ์อ่ะ
เสือตัวใหญ่
ใส่เป็นวิดีโอ
อันนี้เสือตัวน้อย
อืมจะน้อย
โอ้ยน่ากลัวจังเลย มาเร็วมาเร็ว เจ้าหน้าที่ก็ไม่เห็นอยู่แต่รถนั่น
ขาใหญ่ขนาดภูมิ
ทีหลังมันสักกำเลย ที่เขามันมาแสดงผมว่า
อันนั้นเขาตัดเขี้ยวมันมั่งตัวแสดงอ่ะ
ตัดไปได้ตุ๊บตีนในมือก็มีมันตบเขากำก็ตายกัน
เขาก็ตัดหมดเลยกับพระอาจารย์ตัดคมละคมออกอ่ะ
ตบปุ๊บก็ตักหงายพวกอะ
พี่อุ้ยพี่อุ้ยจอดก่อนก็ได้ค่าถ่ายรูป
อ๋อครับ
อ๋อเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
มันก็ครบอันคนที่พามันมาแสดงก็มีเหรอ พอแล้วเห็นข่าวอ่ะ ครบกินนะ
ว่าละพอมันกินเนี่ยนะอะอย่างติดเขี้ยว
กระดูกที่เคี้ยวมันก็มันได้กิน
ภูมิน่ารักอ่ะดูพ่อกับแม่มันเล่นกันนะ ไอตัวตัวหน้าอ้วนๆนะให้ตัวป่อมันลูกมันละตัวนั่นนะลูกมันกำลังอ้อนฮะนะดูดูทับแม่มันฮะนะ
น้ำประกอบอยู่นะสี่ตัว
แม่น้ำตามจ้าด้วย
พอมัน
เก็บเอาเก็บเอา
ถ่ายวิดีโอ
เก็บเอาเก็บเอาดูพอดูอุ้มมันเนาะ
พอมันจ้องเฮาฮะนะมันให้จะว่าโอ้ยอาหารมาแล้วอย่างนะ
ดูดูพอเนาะ
เดี๋ยว
นะเจ้าหน้าที่ต้องคอยบึนรถใส่อ่ะ
อืม ตัวใหญ่มากเลย
เมื่อกี้นี่สิงโตอันนี้เสือ
สิงโตขนไม่ค่อยสวยเลยขนคอไม่ค่อยสวยเลย
เสือสิง กระทิงแรด
เสือคนงาม
ลงไปเหยียบอ่ะ ลงไปเหยียบเลยเก็บเลย
เดินเลย
เลย